ก็มี น้องที่อยู่ทาง CPP นะครับ
ครับ
เราทำเรื่องข้าวโพดมา
ได้เจอกันแล้ว
30-40 ปีละที่ชื่อคุณสมปาดเนาะ
น้องสมปราย
แกจะเก่งเรื่องดินเรื่องปุ๋ยนะครับแล้วก็จะดูฝ่ายบริหาร
อืม
น้อง CPF ช่วยแนะนำตัวเองครับ
ครับ ครับผมชื่อธีรพงศ์นะครับก็ตอนนี้ดูในส่วนของทีมข้าวโพดนะครับก็เคยได้ไปฟังท่านนายกแล้วก็ทาง
บรรยาย
เอาเลย
อาจารย์ที่
ที่อุบล
น้ำยืนอุบลนะครับเคยโทรหาท่านนายกแล้วด้วยเหมือนกันนะครับ
ว้าว
ก็จะขอความรู้ในส่วนนี้ก็ตอนนี้ทีแรกอ่ะผมเริ่มเดิมทีอ่ะจะให้ทางเชิญทั้งท่านนายกทั้งอาจารย์เนี่ยไปที่กบินทร์บุรีแต่
ใช่
อ๋อฮะ
เนื่องด้วยอาจารย์ ทางท่านประธานอดิเรกเนี่ยแนะนำว่าไหนๆจะเริ่มดำเนินการแล้วเนี่ยควรจะเลือกพื้นที่ที่ค่อนข้างจะแล้งหน่อย
อืม
จะได้ทดลองแบบได้ผลที่แท้จริง ที่นครสวรรค์มีอยู่ที่หนึ่งที่ค่อนข้างจะแล้งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ใกล้กับที่ทางอาจารย์อยู่ด้วยท่าน
ไม่
ก็เลยเลือกเป็นที่นี่แล้ว
มันไม่ได้ตรงนี้
เหมาะโดยประการทั้งปวงอ่าฮะ
ก็ มีโอกาสที่แบบเป็นศูนย์เรียนรู้เพิ่มเติม
เขาไม่ได้เรียกว่าชาตรีศรีชาถาครับ
นายกเกาะขาม
ครับ
ที่อุบลนะครับ
อำเภอน้ำยืนอุบลราชธานีฮะ
น้ำยืนอุบล
แล้วท่านนายกมาถึงนี่เลยนะ
โอ้โหมาทุกอาทิตย์
ต้องบอกว่าไปทั่วแล้วครับต้องบอกว่าอย่างนี้
มาผมมาเจอ
ไปทั่ว
ครับไป
มาเพื่อ
ประเทศไทยฮะ
ทั่ว
พี่เลย
ไปทั่วประเทศไทย
พี่รู้ไหมผมมาล็อกตัวบอกว่ามาหน่อยมาเจอพี่เจนหน่อยจริงๆ
ต้องถามว่ายัง
แล้วล็อกมา 2 อาทิตย์
ผมเห็นในไลน์พี่ทุกวันเลยนะท่านนายก
มีที่ไหนที่ไม่ไปอีก
นี่เป็นคนของชาติ
ส่วนของชาติเลยใช่พูดเหมือนพ้น
ผมเป็นคนของแม่บ้านผมครับ
เป็นคนของแผ่นดิน
ผบ.ทบ.ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ครับ นี่คือถนนนะครับนี่คือถ
แปลงใหญ่
นนที่เราเข้ามาเรานั่งอยู่ตรงนี้ครับอาจารย์ นะครับท่านนายก ผมมีแผ่นที่สอง เดี๋ยวเรียนว่าทั้งคณะจะไปตรงไหนเดี๋ยวผมมีคนนำทางเพราะว่ามันค่อนข้างไกลเป็นกิโลเนาะ ผมก็อยู่แถวๆตรงนี้เพราะว่า พูดถึงตัวเองก่อนผมได้รับคำสั่งมาให้ทำทั้งหมด5เฟส นโยบายเดิมนะครับของบริษัทเป็นมะพร้าวน้ำหอม ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นเฟสแรกแปลง1แปลง2แปลง3แปลง4เนี่ยเป็นพื้นที่189ไร่ ผมรื้อป่าไปหมดแล้ว นะครับอันนี้ผมคง cover บาดาลก็จะเจาะตรงนั้น3จุดนะครับ1 2 3สระก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้สิ่งที่ผมรับผิดชอบอยู่ ส่วนอนาคตทั้ง CPF ทางอาจารย์จะมาช่วยทำทั้งหมดอะไรก็ว่าไป ไทโนดทั้งหมดมี42แปลงนะครับแต่เราแบ่งง่ายๆเป็น ท้ายนี่ที่ดร.ภูนศบอกมันค่อนข้างต่ำ มันจะอยู่ที่42 43ที่ท่านจะทำตรงนี้ แต่ตรงสระน้ำผมทำไม่ได้นะผมขอว่าผมจะปู HDPE
เข้าใจเข้าใจครับครับครับ
ท่านจะไปสำรวจตรงไหน ก็ดูข้อมูลจากตรงนี้
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปกันส่วนรายละเอียดไปทำอะไรบ้างผมมีจอบมีพลั่วต้องการ
ครับ
รถขุดเล็กๆเดี๋ยวผมเอาแทรกเตอร์ไปช่วยขุดอะไรก็บอก
เดี๋ยว survey ก่อน
หรือไปดูพื้นฐานเชิญครับ
นะครับนั้นท่านชัดเจนก็เลยบอกว่านี่อาจารย์ตรงนี้มันต่ำตรงนี้ผมก็คิดว่าเฮ้ยตรงนี้เล่นได้แน่แต่จะเล่นที่ไหน ซึ่งตรงนี้เขาทำ create ไว้เลยว่าเขาจะทำมะพร้าว แต่ของ CP เนี่ยท่านเด็กบอกว่าอาจารย์ต่อจากตรงนี้
ตรงนี้คือสระเดิม
เดิมที่เขาขุดอยู่
ก็ครับการดูอันนี้จะเห็นครับนะครับถ้าจะดูว่าสระเดิมอยู่ตรงไหนบ้างนี่ครับ นี่คือถนนใหญ่ครับ อันนี้น่าจะเป็นสระที่เขาทำประปาครับของหมู่ 9
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรา
ไม่เกี่ยวครับอ
ไม่เกี่ยวมันอยู่คนั
นนี้คือพื้นที่บริษัทครับ
ละแปลง
สีเหลือง
ทั้งหมด12แปลงที่ผมได้นำเรียนไปนะครับ
จริงๆ
นี่เป็นสระเล็กๆครับวันนี้ยังคงมีน้ำอยู่
หลัก จริงๆจริงๆหลัก
วันนั้นเดินแปลงไหนนะพี่ชัดเจนวันนั้นที่เราไปแปลงใหญ่ตรงนี้ป่ะ
ยาวไปนู่น
ครับ
นี่แปลงนี้
เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก็ได้ครับอยู่ท้ายแปลง4ติดแปลง5ตรงหัวมุมเลยยังมีน้ำอยู่
ได้ใหญ่
ครับ
ท่านนายก
แต่นี่เป็นของประปาครับ
ลองดูลองมอนิเตอร์ทั้งอย่าง
เปิ้ล
ท่านลองดูก่อนแล้วว่าจะมีไอเดียตรงไหน
ครับเชิญ
ผมว่ามัน work นะท่านนายก ลองดูจากประสบการณ์ท่านเนี่ยนี่ก็ชัด
นี่คือแปลงติดถนนครับนายก
ได้
ครับ
ผมเอา
ครับ
หมดนะ
นี่เรานั่งอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยจะเลือกแปลงไหนยังไง
ตรงนี้มีพิกัด เดี๋ยวไปตรงนี้ครับ2 3 4
เดี๋ยวผมโน้ตนิดนะครับ นายกเอาจุดหนึ่งตรงนี้นะครับไปสระนี้นะครับ
ครับ
อยากดูสระลูกนี้นะครับ
จะดูสระตรงนี้ ตัวนี้อะไรครับ
ครับจะ ไปครับมันเป็นสระเป็นรูปตัวเจครับ
เราจะดูสระตัวนี้เลย
สระแปลง10
อันนี้ก็แปลงเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับแปลง 8ดูด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปดูสระลูกนี้ด้วยครับ แค่นี้แหละครับ
ไม่แปลงไหนเอ่ย ถามตั้งแต่
ถามพี่เจเขาวางแผนตั้งแต่ครั้งแรกว่าจะ
ไม่ใช่
ใช่
จะจอดติดกันเลยเหรอ
เนี่ย 1 2 3เนี่ยพี่
ไม่ครับจุดนู่นครับเป็นจุห่างกันครับ เพื่อจะเติมน้ำเข้ามาที่บ่อ
คือเขาจะมีบ่อตรงนี้เขาจะมีบ่อ
เพราะวันปริมาณน้ำต้องใช้เยอะ
เขาจะขุดบ่อ
เปิดตรงนี้
ขุดบ่อแล้วก็ปูปอปูพีวี
เอ็นเท่าไหร่
ไอเดียหน่อยครับท่านชัดเจนสวัสดีครับท่านขอไอเดียหน่อย
เออ สวัสดีครับ
แนวทาง
ทำไมต้องผมก็ยังไม่เคยเจอทฤษฎีนี้เนาะ สูบน้ำบาดาลมาไว้พักไว้ในบ่ออยากจะทราบครับหรือเพื่อให้มันตกตะกอนเพื่อการพวกไอ้ที่มันสวมกับหินปูนหินอะไรใช่ไหมครับ
ท่านชัดเจนเขาคำนวณปริมาณน้ำที่ใช้ capacity ต่อปลูก
ไม่
มะพร้าวทั้งหมดเขาบอกงี้
ยังไม่ไม่เป็นหลักคิดว่าทำไมถึง
เออ
โทษหลักคิดว่าทำไม
หลักคิด
ทำไมถึงอะไรนะครับ
ทำไมถึงเราคิด
สูบน้ำบาดาลมาพักที่บ่อ
ทำไมต้องสูบน้ำบาดาลทำไมต้องเจาะบ่อบาดาลติดกัน3
ไอเดียไอเดียไอเดีย
บ่อ
เดี๋ยวตอบนายกเขาแรกก่อน ทำไมต้องสูบน้ำบาดาล
ไปพักในบ่อ
น้ำบาดาลที่ขึ้นมามันไม่พอกับ
มันยังไม่มีสารอาหาร
ไม่ใช่ครับ มันไม่พอกับความต้องการ
ปริมาณน้ำของ
ไปน้ำต่อมะพร้าวต่อต้นต่อ
อ๋อปริมาณมันยังไม่พอ
คำนวณพื้นที่
ครับ
แล้วทำไมต้องเจาะติดกัน3 บ่อแล้วก็สูบใส่บ่อ
แต่เรารู้ว่า water requirement ของมะพร้าวต่อวันกี่ลิตร ต่อต้น เราจะปลูก200
อ๋
คำนวณต้น
ไร่
อรู้แต่ความ
แล้ว
มัน
ต้องการของมะพร้าวแต่เรายังไม่รู้ดีมานของน้ำ
ที่เรามี
เราไม่รู้ว่าเจาะจริงได้เท่าไหร่ครับ
ใช่
เลยก็ต้องมีสระ
ดีไซน์ไปก่อน
ซึ่งที่เราคำนวณเนี่ยถ้าน้ำที่ออกมาจริงเนี่ย
15 เขียน
มะพร้าวมันจะอยู่ได้3 ปีเลยเรารู้ความต้องการมะพร้าว
แล้ววงเล็บบาดาล
ในปีที่ 1ปีที่2ปีที่3ครับนายก ใช่ไหมครับพอดีนายกจะถามว่าไอ้กรวดนั้นอยู่ชั้นไหนนี่ช่างที่เขาขุดอยู่ตอนพวก
ขวดนั้นอยู่กี่เมตรครับ
ประมาณครับประมาณเราขุดไป40แล้วนะช่างน้อย
กวดหนึ่ง
ได้
ครับ
ช่างน้อยได้เก็บรายละเอียดว่าเมตรหนึ่งเป็นดินแบบไหนแบบไหน
อันนี้เป็นผู้ช่วยช่างน้อยช่างน้อยออกไปข้างนอกเราเก็บทุกเมตรใช่ไหมครับช่าง
ครับเนี่ยที่กองนะครับที่กองเนี่ยที่เป็นกองอ่ะกองละ1
เนี่ย
เมตร
ครับ
นี่
เราไม่ได้เก็บไว้นะ
ตัวนี้กอง 1 เมตรหนึ่งตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
เมตรแรกอยู่ตรงไหนช่าง
การเจาะผมจะมี3
ต้องคุณ
เมตร อันนี้เมตรแรกอยู่ที่นี่
อ๋อนี่
1 2 3 4 5 6
ครับ
โอ้
เนี่ยจะไล่อย่างนี้ครับก้านหนึ่งมันมี3 เมตร
โอเค
การเจาะ
แล้วก็อันนี้1
เก็บไว้เก็บไว้
ครับ
2
ครับ
3 4
เก็บไว้
5
ใช่
อ๋อ
ก็คือจะไล่มานี่
ไม่มี
ไล่มานี่
ชั้นเคนี่ อย่างนี้เป็นชั้นดินเหนียวนะครับเพราะว่าหนึ่งสาเหตุที่มันเป็นชั้นแบบนี้สอง1
ใช่
2 3 4กับ5เป็นดินเหนียว
ครับ
ก้านละ3 เมตรใช่ไหม
ก้านละ3 เมตรการเจาะ
อันนี้ก็3 เมตร
ครับ
อันนี้ก็3 เมตร
ไม่อันนี้ก้านหนึ่งก้าน3
เม็ด
เมตรก็คือผมจะเก็บทุก 1 เมตร
อ๋อโอเค อ๋อ3 เมตรนี่อันนี้ก็แสดงว่าอยู่ที่นี่
ครับ
ชั้นดินเหนียวอยู่ที่ประมาณ4ระหว่าง4
5 เมตร
ถึง 5 เมตร
5 เมตร
ใช่
เมตรแล้วก่อนแล้วก่อน
อันนี้เริ่มเป็นดานละ
จากนั้น ก็จะไป เจอ
ดานละก้านที่6เอ้ยเมตรที่6
เมตรที่6
เมตรที่6นี่ชั้นดานสมทรายชั้นดานหนาแค่เมตรที่7ก็จะเป็นหินประเภทให้น้ำเมตรที่8ให้น้ำ9กลับมาเป็นเคผสมลูกรัง
เสียงโอเคนะ
ไปชั้น1 9ชั้น1 10 11 12ดูดน้ำน้อยให้ ดูดน้ำน้อยให้น้ำเยอะ 13 10 12 13
ครับ
14 15เป็นเค6ถึง16 17 8 9 20นี่ถ้าไปเจอชั้นนี้นี่ เวลาได้น้ำจะได้น้ำเยอะมาก ได้น้ำเยอะมากแต่พวกนี้
เริ่มมีน้ำ
มันจะหมดเร็ว
ใช่
อะไรที่มันตรงกันข้าม ฟังผมไหมนะ อะไรที่มันให้น้ำเร็ว ก็คือได้น้ำเยอะ มันจะหมดเร็ว เพราะเรา นี่ ถ้าเป็นหินลักษณะนี้นี่ ให้น้ำน้อย แต่อุ้มน้ำได้เยอะ ให้น้ำน้อย เนี่ย พอแล้วชั้นนี้ก็จะกลายเป็นหินปูนทั้งหมด
อย่างนี้ครับนายก3จุดคงจบไปละแนวนี้คือจากการที่บาดาลจังหวัดมีข้อมูลเดิม 2พี่น้อยเนี่ยเขาให้คนของกรมทรัพย์เข้าเครื่องมือ
ช่างสำรวจครับ
ที่มาตรวจไฮโดรเจนอิออนอิเล็กโทรด
มาสำรวจ
พี่น้อยสรุปว่าบาดาลน้ำลึกนี้มาจากเขาหนอ
สลัมเบอร์เจีย ถ้าไฮโดรเจนอิเล็กโทรดนี่เขาเรียกว่าสำรวจแบบสลัมเบอร์เจ
ครับ มันวิ่งมาเส้นนี้ครับ ที่เขา mark ไว้3จุดครับแนวน้ำใต้ดินที่โดยประมาณ 187 เมตรโดยประมาณนะครับ
เพราะ ครับ ธารน้ำใต้ดิน
ผู้ที่เขาออกแบบไว้เป็นตะปูเป็นแบบนี้ ก็เลยบอก
แปลงครับแต่แปลง5นี่ผมยังไม่ได้รื้อนะ อันนี้ของเรา
ของบริษัทน่าจะถึงแค่นี้คิวต้นไม้
นี่ครับของบริษัทถึงบ่อน้ำ
แต่ที่ติดกันพื้นที่คืออยู่ไอ้ตรงนู้นตรงต้นไม้นู้นครับพื้นที่มันอยู่ตรงนู้นแต่อันนี้มันของชาวบ้านที่เขาไม่ได้ขายแต่เนี่ยที่ป่ารกๆเนี่ยคือ
เราอยู่นี้
พิกัดให้หน่อย
ของที่
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนพี่ตอนนี้เราอยู่ตรงไหน
นี่
นี่ครับ
เนี่ยครับหมุดเนี่ย
ไปนี้สามนี่ก่อนเราจะไปตรงนี้
รถไปได้หรือเปล่าหรือว่าต้องเดิน
อันนี้ต้องเป็นคันเหมืองครับเนี่ย
เดินไปได้ไหมเดินไปได้
เดินไปได้เนาะ
เนี่ยเดินไปเนี่ยเดินตาม
เดี๋ยวไปเดินไปพี่เออ
57 ลิตร
ร่องไปเนี่ยครับ
นี่เดินเข้ามาแล้ว
นี่ตัวนี้
นี่
นี่เราเดินเข้ามานี่มาตรงนี้
เดินเข้ามานี่แล้ว
มาเลย
อ่า
28 มีนาคม 2564 ครับ กลุ่มเครือเจริญโภคภัณฑ์ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครสวรรค์ วันนี้เราลงสำรวจพื้นที่ของอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งพื้นที่ตรงนี้กลุ่มของเครือเจริญโภคภัณฑ์อยากทำเป็นต้นแบบ และก็อยากทำเป็นฐานเรียนรู้ให้กับพี่น้องที่ทำการเกษตรในพื้นที่ของภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนมาเป็นจุดเรียนรู้แล้วก็ขยายผลในการประกอบอาชีพเพื่อความมั่นคงมั่งคั่งและก็ยั่งยืนวันนี้การบริหารจัดการน้ำด้วยระบบของธนาคารน้ำใต้ดินแบบพอเพียงหรือ SGB ผมนายกชาตรีศรีพิชาถาครับต้นแบบแล้วก็ท่านอาจารย์ดร.ภูนศสลักทุกข์ท่านอาจารย์พินโย
โอเมศ
หิตโกเมศนะครับและอยู่กับกลุ่มที่ดูแลท่านผู้จัดการใหญ่ครับพี่ชัดเจนอยากให้พี่ชัดเจนรายงานตัวหน่อยครับว่าเรามาทำอะไรตรงนี้แล้วก็คิดว่าจะประสบผลสำเร็จหรือไม่ครับ
การเห็นกราบขอบพระคุณคณะอาจารย์นะครับทุกท่านผมคงไม่ต้องเอ่ยชื่อ ก็รู้สึกเป็นเรื่องดีที่ในนามของบริษัทเอกชนแล้วก็เครือเจริญโภคภัณฑ์เข้ามา ทำพื้นที่ที่อำเภอลาดยาว บนองค์ความรู้ที่ โดยเฉพาะตัวผมรื้อต้นไม้พัฒนาเพื่อให้เกิดความยั่งยืนถ้าเราสามารถโดยเฉพาะเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ <coughs> สำเร็จมันจะเป็นต้นแบบสำหรับเกษตรกรในละแวกนี้หรือองค์ความรู้ที่เครือจะไปเผยแพร่สู่คนซึ่งเราทำพืชครบวงจร ก็กราบขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับที่วันนี้ได้มาเยี่ยมเยียนแล้วก็ได้ให้ความรู้เราคงมีการประชุมต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ
ครับผม
เพื่อให้งานนี้สำเร็จไปด้วยดีกราบขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านครับครับ
ครับวันนี้การบริหารจัดการน้ำด้วยระบบของธนาคารน้ำใต้ดินแบบพอเพียงหรือ SGB นะครับเขาบอกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระองค์ทรงพระราชดำรัสไว้ว่าการบริหารจัดการน้ำนั้นอยู่ที่จังหวะการปิดการเปิดการดูดการดึงการซับการสร้างฉะนั้นถ้าเราอยากบริหารจัดการน้ำก็คือเราต้องรู้ว่าต้นทุนน้ำเท่าไหร่ความต้องการเป็นอย่างไรมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยโดย ท่านเจ้าคุณสมเด็จพระเทพปริยัติเมธีรองอธิการบดีท่านมีความคิดที่จะให้พื้นที่พี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์เป็นต้นแบบเพราะว่านครสวรรค์เป็นเมืองหน้าด่านวันนี้ทำไมเราต้องลงสำรวจพื้นที่เพราะว่าการบริหารจัดการน้ำด้วยระบบของธนาคารน้ำใต้ดินแบบพอเพียงเรามีทั้งภาคทฤษฎีเรามีทั้งภาคปฏิบัติเรามีทั้งฝ่ายวิชาการที่จะรับรองหรือรองรับข้อมูลฉะนั้นขั้นตอนทั้ง9ขั้นตอนจนไปถึงกระบวนการบำรุงรักษานะครับวันนี้เราจะให้ท่านอาจารย์ดร.ภูนศสารทุกข์พูดให้ฟังว่าสาเหตุที่ลงพื้นที่ของ CP ในวันนี้มีที่ไปที่มาอย่างไรครับเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ครับผมขอบคุณครับท่านนายกชาตรีผมภูนศสลัดทุกข์ครับก่อนอื่นนี่ต้องขอแสดงความดีใจกับ CP นะฮะเนื่องจากว่านัยยะสำคัญของการพัฒนาที่นี่เนี่ยมันมี ตัวชี้วัดเชิงประจักษ์หลายรูปแบบครับจากการที่ observe และลงพื้นที่จริง อันนี้เป็นเพียงหนึ่งในขั้นตอน แต่ว่าทีมงานนั้นได้วิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นทาง GPS แล้วเรียบร้อย วันนี้เป็นการสำรวจพื้นที่จริง เพื่อนำไปสู่การวิเคราะห์เจาะลึกอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะวางแผนในการพัฒนาแหล่งน้ำเดิมและเพิ่มเติมแหล่งน้ำใหม่ครับส่วนที่เราเห็นเชิงประจักษ์วันนี้ที่เราค่อนข้างภูมิใจก็ขณะนี้ผลไม้ที่มีอยู่จริงเนี่ยลูกแยงเกิดขึ้นจริงและมีผลจริง อันที่2บางโซนเนี่ยจะพบว่ามีทั้งไส้เดือน และมีทั้งปลวกซึ่งขึ้นเต็มพื้นที่ไปหมดนั่นหมายความว่านัยยะของมันก็คือในดินยังคงมีความชื้นอยู่ยังไม่ได้แล้งมาก แต่เราจะหาวิธีการจัดเก็บอย่างไร ซึ่งเดิมนั้นเราโลจิสติกอย่างแต่ต่อไปนี้เราจะ develop พื้นที่ที่เป็นการโลจิสติกน้ำทิ้ง หรือลำรางทรัพยากรเก่าที่ตื้นเขินการ develop เหล่านี้ครับคือใช้ space ที่มีอยู่เปลี่ยนจากอากาศให้เป็นน้ำแล้วเอาน้ำลงไปพาดเข้าไป วิธีการเหล่านี้เป็นวิธีคิดและตกผลึกการวิเคราะห์จริงๆบนพื้นที่หากเราไม่ลงพื้นที่จริงเนี่ยก็ไม่สามารถก่อเกิดวิธีการนี้แบบนี้ได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่โดยเล็กโดยตรงมานะครับท่านพิญโยนะครับเดี๋ยวท่านพิญโยพูดต่อครับเชิญครับท่านพิญโยครับ
ผมพิญโยหิตโกเมศนะครับในนามของสถาบันมจรวิทยาเขตนครสวรรค์นะครับขอขอบพระคุณท่านนายกชาตรีนะครับ ท่านผู้จัดการชัดเจนและทีมงานของ CPF ครับผมมาครั้งนี้เป็นครั้งที่2ครับครั้งแรกก็มาสำรวจเบื้องต้นพร้อมกับดร.ภูโนตนะฮะแต่มาวันนี้รู้สึกตื่นเต้นเลยครับใช้คำนี้ดีกว่านะครับเริ่มตั้งแต่โครงสร้างของดินที่เราเก็บเป็นตัวอย่างและเราพบข้อมูลข้อเท็จจริงในเบื้องต้นอีกจำนวนมากมายที่ท่านนายกมาเก็บด้วยตนเองมาหาข้อมูลในเชิงลึกด้วยตนเองจากนี้ไปเนี่ยเราจะไปใช้เครื่องมือที่เทคโนโลยีนะฮะเครื่องมือที่ทันสมัยที่จะพิสูจน์ทราบสิ่งเหล่านี้ให้ได้ก่อนที่จะออกแบบนะครับผมดีใจมากนะฮะครั้งแรกที่มาที่ท่านตัวแทนของ CPF บอกว่าตรงนี้คือต้นแบบหากตรงนี้สำเร็จมันไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์กับบริษัทเท่านั้นแต่มันเป็นประโยชน์กับคนไทยทั้งชาติหรือกับพื้นที่อื่นๆที่เป็นประโยชน์ผลลัพธ์จะเกิดกับประโยชน์กับประเทศไทยกับคนไทยทั้งหมดเพราะนั้นเราก็พยายามเต็มที่ครับในนามสถาบันโดยการนำของพระเทพปริยัติเมธีรองอธิการบดีมจรวิทยาเขตนครสวรรค์และท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันแห่งนี้เราจะพยายามให้ถึงที่สุดนะครับด้วยความรู้ความสามารถของทีมงานพร้อมทั้งเทคนิคต่างๆโดยเฉพาะดร.ไทยที่มาสำรองในวันนี้นะครับเราเชื่อว่าตรงนี้จะสำเร็จและจะขยายผลไปที่โครงการอื่นๆในท้ายที่สุดประเทศไทยจะได้ประโยชน์ครับกราบขอบคุณครับ